คุณไม่สามารถใช้ยาเดียวกันแก้ปัญหาทุกเมืองเหมือนกันได้ ทานยานี้ปุ๊บหายทุกเมืองคงเป็นไปไม่ได้ หรือโครงการเดียวสามารถแก้ทุกจังหวัดได้ ฉะนั้นเนี่ยการรอ รัฐบาลช่วยอย่างเดียวก็เหมือนกับเด็กที่รอคนหาอาหารมาให้ทานอย่างเดียว ประเด็นความยากที่สุดของทุกเมืองที่เราอยากเป็นตัวอย่างให้เมืองอื่นก็คือเรื่องความร่วมมือ เราอยากให้ลูกหลานที่ เราเลี้ยงดูกันวันนี้ ไม่จำเป็นต้องไปที่นู่นไปที่นี่ที่นั่น เพื่อที่ไปหารายได้ ถ้าพูดในมุมให้มัน รู้สึกกระทบความรู้สึกก็คือมันอาจจะหมดหวังแล้วไหม กับวันนี้ทุกวันนี้ที่เราเดินทางอยู่ในการพัฒนาขอนแก่นโมเดลอาจจะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่มีโอกาสในการพัฒนาเมือง และถ้าแต่ละเมืองพัฒนาพร้อมกันไปเยอะๆ มันหมายถึงการพัฒนาประเทศครับ สวัสดีครับ ผมกังวาล เหล่าวิโรจนกุลนะครับ ปัจจุบันเป็นเลขาธิการหอการค้าจังหวัดขอนแก่นครับ แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง KKTT จำกัดด้วยครับผม จริงๆแล้วผมเองก็เป็นคน ขอนแก่นโดยกำเนิดนะครับ แล้วก็ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาอยู่ที่ขอนแก่น ก็เหมือนรุ่นยุคบุกเบิกของกลุ่มพ่อค้านะครับ ซึ่งขอนแก่นเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นจังหวัดที่อยู่ศูนย์กลางภาคอีสาน แต่ว่าเราไม่ได้มีจุดเด่นอะไรอย่างอื่นทางด้านฝั่งเรื่องของเศรษฐกิจการค้าเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนักธุรกิจที่มาในขอนแก่นก็จะ เขาเรียกว่า มีความร่วมมือ คนละไม้คนละมือในการพัฒนาธุรกิจตัวเอง แล้วก็สร้างเมืองไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ร้อยเรียงมาแต่รุ่นคุณพ่อ พอมาถึงรุ่นผมก็มาสืบต่อรุ่นคุณพ่อ โดยที่ก็ยังจะรู้จักรุ่นอาเจกอาแปะนะครับอาเฮียหรือรุ่นพี่ แล้วก็รุ่นน้องที่มีอยู่ในเมืองเนี่ยทำให้เราร่วมมือกันต่อเนื่องในการที่จะพัฒนาเมือง เขาพัฒนาเมืองในสมัยก่อนจะยังไม่ได้เรียกว่าพัฒนาเมืองรูปแบบนั้น เรียกว่าช่วยกันผลักดันความเจริญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราช่วยกันมาแต่อดีต เพราะว่าอย่างที่บอกเราเองไม่ได้มีแต้มต่อแต่อย่างใด ไม่ได้มีนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เราไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเมืองชายแดนหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษ ฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกัน จริงแล้วความขอนแก่นโมเดลคือจริงๆความร่วมมือครับ แปลง่ายๆ แต่ความร่วมมือเนี้ยมันยาก เพราะว่ายากก็คือการที่จะภาคองค์กรเศรษฐกิจเองแค่เฉพาะองค์กรเศรษฐกิจ ร่วมมือกันคุยกันได้เนี่ยก็ยากอยู่แล้ว ยังไม่รวมถึงภาคฝั่งการศึกษา รวมไปถึงภาคฝั่งของภาครัฐท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือจังหวัด ขอนแก่นโมเดลก็คือ ความร่วมมือที่คุยกันได้ของทุกภาคส่วนที่พูดมาเมื่อกี้นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นตัวฐานตั้งต้นของขอนแก่นโมเดลก็คือ สำนึกรักบ้านเกิด และความเป็นผู้นำในการที่จะพัฒนาเมือง ของตัวเราเอง หรือบ้านเราเองนั่นเองพอเรามีสำนึกบ้านเกิดสำนึกรักบ้านเกิด เรามีความเป็นผู้นำในการพัฒนา สุดท้ายคือความร่วมมือ พอเรามาคุยกันก็จะเกิด โอกาสในการพัฒนาอื่น ๆ โอกาสในการแก้ปัญหา รวมไปถึงวิธีการ คุยกันเนี่ยมันเป็นนกลไกที่เราเอามานั่งอธิบายให้เห็นว่าแต่ละเสาในการที่จะตั้งเป็นขอนแก่นโมเดลเนี่ย นอกจากฐานที่เราบอกเมื่อกี้แล้ว ต้องมีเรื่องของอะไรบ้างครับ เรื่องของ ความมีอีโก้ต่ำ เรื่องของการเขาเรียกว่าจิตสาธารณะ มีเรื่องของการเสวนา ร่วมกันในสาธารณะ มีเรื่องของความกล้า เรื่องของวิธีคิดต่างๆ ทำให้เกิดการคุยกันอย่างต่อเนื่องขององค์กรที่พูดถึงทั้งหมดนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของขอนแก่นโมเดล และแน่นอนครับสำคัญที่สุดก็คือปลายทางเดียวกัน จุดยอดของขอนแก่นโมเดลก็คือการพัฒนาบ้านเมืองอย่างยั่งยืน สิ่งแรกที่มีความชัดเจนก็คือเรื่องของการ อธิบายและทำความเข้าใจ พอเรามีความร่วมมือกัน มีการรับฟังกัน เวลาคนที่จะเข้ามา ที่เมืองเรา มาสอบถามมาหาข้อมูลมาเยี่ยมชม หรือมาสอบถามเพราะว่าขอนแก่นโมเดลเนี่ยถ้าแต่ละหน่วยงานตอบไม่เหมือนกัน อย่างแรกนี่คือแสดงว่ามัน fail นะครับ อย่างที่สองก็คือการพัฒนา โครงการต่างๆ ทุกภาคส่วนที่มีความร่วมมือจะรับรู้ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นเนี่ยโครงการที่เกิดขึ้นว่าจะเป็น smart city ด้านต่างๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่ง รถ smart bus ที่เกิดขึ้นนะครับ หรือทางเทศบาลเองมีเรื่องของโรงงานกำจัดขยะเป็นไฟฟ้านะครับ เรื่องพวกนี้เกิดความเข้าใจและเกิด จากการรับฟังความคิดเห็นทั้งนั้นนะครับ ต่อมาก็คือที่คนพูดถึงเยอะคือเรื่องของรถไฟฟ้ารางเบา ก็มีการจัดรับฟังความคิดเห็นเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่บอกครับความเหลื่อมล้ำสูงในความเข้าใจ ฉะนั้นสิ่งที่หลายๆคนบอกว่า รถไฟฟ้ารางเบา ทำเพื่อคนรวยทำเพื่อคนที่มีที่ดินริมทางรถไฟฟ้าเท่านั้น บอกเลยว่าจริงๆแล้วต้องทำความเข้าใจมากขึ้นว่าอย่างที่บอกครับถ้าไม่มีระบบ ผู้ที่ไม่ได้คือไม่ได้เหมือนกันหมด แต่ถามว่าวันนี้ถ้าไม่มีขอนแก่นเรามีอะไรครับ เราก็โตตามสภาพเหมือนจังหวัดอื่นๆครับ แต่ถ้าเรามีปุ๊บเราคือการก้าวไปอีกระดับของการพัฒนาการเดินทางและยกคุณภาพชีวิต เหมือนแต่หลายคนที่ไปกรุงเทพมหานครก็จะรู้ว่า ถ้าวันนี้ไม่มี BTS ไม่มี MRT ชีวิตในการขับรถบนถนนคงจะไม่ happy แน่นอน ถึงจะมีก็อาจจะยังไม่เพียงพอ ต้องทำอย่างไรให้มีการเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราค่อยๆช่วยกันผลักดัน และแน่นอนครับไม่ใช่แค่โครงการเรื่องของ LRT หรือ Smart Bus หรือโรงงานกำจัดขยะเป็นไฟฟ้า ยังมีโครงการอื่นๆ เรื่องของพลังงานทดแทน solar rooftop ต่างๆ พอเรามีความร่วมมือ หลายภาคส่วนที่อยากจะเข้ามา มีส่วนร่วมก็รู้สึกมีความอุ่นใจที่มาถึงปุ๊บเจอทั้งท่านนายกเทศมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและมีองค์กรเอกชนที่ ให้ความช่วยเหลือและ support ไม่ใช่มาถึงปุ๊บทุกคนตั้งป้ายห้ามตั้งป้ายห้ามก็คงไม่เกิดประโยชน์ และพอเราเกิดสิ่งนี้ครับหลายๆโครงการเล็กๆน้อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งมีพลัง ทุกวันนี้ท่านเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกก็ค่อยๆเดินทางมาที่ขอนแก่นเพื่อมาขอรับฟังข้อมูลว่ารูปแบบของขอนแก่นโมเดลอย่างที่ทางรายการมาถามเรื่องของ Smart City โครงการต่างๆที่จะมีเกิดขึ้นหรือแผนผังของ Smart City เราเป็นอย่างไรตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ร้อยเรียงกันมาแล้วก็เป็นผลงานที่ทำให้วันนี้ทุกคนอยากมาถามว่าขอนแก่นโมเดลคืออะไร อาจจะถ้าพูดในมุมให้มัน รู้สึกกระทบความรู้สึกก็คือ มันอาจจะหมดหวังแล้วไหม กับวันนี้ทุกวันนี้ที่เราเดินทางอยู่ในการพัฒนา ขอนแก่นโมเดลอาจจะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่มีโอกาสในการพัฒนาเมืองและถ้าแต่ละเมืองพัฒนาพร้อมกันไปเยอะๆ มันหมายถึงการพัฒนาประเทศครับ ทุกหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่นต่างทำงานภายใต้ร่มเดียวกัน ฉะนั้นแต่ละคนจะมีภารกิจแต่ละหน่วยงาน เช่นในส่วนของ Medical Hub จะมีคณะแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์อยู่แล้วโดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดนะแล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลศูนย์เองช่วยกันทำงานร่วมกันในการพัฒนา Medical Hub ความหมายก็คือเรื่องของพัฒนาเทคโนโลยีรวมไปถึง Smart Health ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายรัดข้อมือหรือเป็น wristband นะครับที่เอาไว้ให้เขาเรียกว่าผู้สูงอายุในชุมชนแล้วก็จอยกับทางเทศบาลนครขอนแก่นในการเก็บข้อมูลว่าจริงๆแล้วผู้อยู่สูงอายุที่อยู่ในชุมชนเนี่ย เขาใช้ชีวิตอย่างไรนะครับแล้วก็ รับประทานอะไรบ้างเรื่องโภชนาการมันจะเชื่อมไปถึงเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะ และต่างๆนานาครับว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินที่กำลังพัฒนานะครับ ส่วนที่เป็น Terminal 2เพื่อให้เป็นนานาชาติท่าเรือบกที่จะเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพองนะครับ แล้วก็รวมถึงสนามบินที่เป็นสนามบินของทางกองทัพอากาศตรงนี้เนี่ยเรามีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากบริษัทพวกเราอย่างเดียวเกิดจากทุกหน่วยงานที่พอเข้าใจตรงกันแล้วสิ่งที่จะทำก็คือมุ่งไปข้างหน้าด้วยปลายทางเดียวกันทำอย่างไรให้เรื่อง mobility เรามีคุณภาพทำอย่างไรให้เรื่อง health เรามีคุณภาพ และเรื่องของ security เรามีคุณภาพตรงนี้นะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ยิ่งทำยิ่งมีคนเข้ามาร่วมยิ่งทำมีคนเข้ามาช่วย ยิ่งทำก็มีแต่หน่วยงานที่เข้าใจมากขึ้น ปัจจุบันล่าสุดก็คือเรื่องของ Smart Farming ที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะครับว่าจะเป็น จากส่วนกลางคือคสท.นะครับ TOT เข้ามาจอยร่วมกับฝั่งมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานมหาลัยขอนแก่นและเอกชนทำเรื่อง Smart Farming เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น ต่างๆนานาทั้งมวลก็คือเกิดจากความร่วมมือฉะนั้นความร่วมมือเป็นแกนเลยครับแล้วที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องโอกาสก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือนี้โอกาสมันก็เลยเกิดไปด้วยแล้วก็มีคนเข้ามาจอยทำโครงการต่างๆมากขึ้นหรือแม้กระทั่ง มิตรผลนะครับก็ได้มาซื้อ Take Over ตึกร้างใจกลางเมืองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราเห็นกันมาเป็น10 ปีเกือบ20 ปีแล้ว มีอาคารที่สร้างแล้วไม่ได้ถูกดำเนินการต่อสูงสุดในเมืองเลยครับ วันนี้มิตรผลมา Take Over และกำลังลงทุนอยู่ประมาณ 1,500 ล้าน ที่จะทำเป็นศูนย์ Creative Center ของทางมิตรผล และที่สำคัญที่สุดครับประเด็นสำคัญมากก็คือ เกิดประโยชน์กับเมือง และเกิดประโยชน์กับคนเมือง เพราะพอมิตรผลเข้ามาปุ๊บเรามีความร่วมมือคุยกับมิตรผลว่าคุณจะทำโครงการขอให้เกิดประโยชน์กับคนเมืองนะ ขอให้คนเมืองได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณมาลงทุนตรงนี้สำคัญมาก พอเกิดอย่างนี้ปุ๊บคนเมืองก็ตอบรับในทางที่ดีโครงการต่างๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้และพัฒนาไปได้ในอนาคตครับ ขอนแก่นพัฒนาเมืองหรือบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง KKTT เนี่ยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว มันเกิดจาก 20 บริษัท นะครับของคนขอนแก่นที่เป็นคนขอนแก่นเองเนี่ยมารวมกันและจดทะเบียนบริษัทขึ้นมา อันนี้เป็นจุดเริ่มฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า สิ่งที่ทำไม่ได้ ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เราทำเพื่อลูกหลาน อันนี้ชัดเจนนะครับทำเพื่อลูกหลานความหมายคืออะไรครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะภาคอีสานก็คือ จบปุ๊บทำงานในเมืองเงินเดือนเกิน 30,000 คงยาก ฉะนั้นเราต้องไปที่อื่นอยากได้เงินเดือน 500,000 เหรอครับต้องไปที่ไหนครับกรุงเทพเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นหรือต้องไปต่างประเทศ ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการกระจายออก ของบุคลากร ของคนเมืองของพวกเราคุณพ่อคุณแม่ก็อยากทานข้าวกับลูกตอนเย็นไม่สามารถเจอได้ต้องไปกรุงเทพหรือไปต่างประเทศนั่นเป็นสิ่งที่จุดเริ่มเล็กน้อยๆที่ผ่านมาในอดีตฉะนั้นความฝันของเราก็เป็นแค่เพียงอยากให้เป็นเมืองที่มีความสุข มีความพร้อม ทำให้เป็นที่ดึงดูด ของนักลงทุน ที่เข้ามาลงทุน ในพื้นที่ขอนแก่นนอกเหนือจากเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพมหานคร เมืองขอนแก่นอาจจะเป็นอีกเมืองนึงที่เป็นทางเลือกให้กับเมืองอื่นๆเพราะเนื่องจากขอนแก่นมีความพร้อมและมีความครบพร้อมในเรื่องของว่าจะเป็นการเดินทางการอยู่อาศัยความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งสุขภาพอนามัยเพราะขอนแก่นเราเป็นเรื่องของ medical hub medical ของ logistics และรวมไปถึง medical ของ MICE คือการประชุมสัมมนา ฉะนั้นในปลายทาง ต้องบอกว่า คาดหวังนะครับเป็นความฝัน แล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันในยุคผมเพราะเราวางกันไว้ 20 ปี นะครับเรื่อง 20 ปีอาจจะเกือบสำเร็จหรือสำเร็จแล้วก็ยังตอบไม่ได้แต่อย่างน้อยวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความหวังเพราะเราได้ทำและความฝันนั้นจะทำได้แน่ถ้าเรายังไม่หยุดทำนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่พวกเราฝันแล้วก็ระดมเงินกันเกิดบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกครับความฝันของการอยู่บ้านเกิด ด้วยคำว่าสำนึกรักบ้านเกิดครับ